ได้ครับไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
คุณมาเขียงอะไรกันเนี่ย
ไม่ได้ครับ
เล่นกันหมดเลยนะ
อ้าวสวัสดีนะครับพบกับแมทชิ่งบัดดี้ไฟท์โอเวอร์ไดประจำร้านตัววันเสาร์ที่
ผมเป็นคนเดียว
8 8
เท่าไหร่ 8พฤศจิกา68
เย้
วันนี้ในที่สุดเขาก็กระดึบมาแล้ว
มา แล้วมาแล้วมาแล้ว
แล้ว
ในที่สุดก็มา
นี่ไหม
รอบที่แล้วโดนอะไรไปนะ FTK
FTK
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โดนเด็ก
สัปดาห์นี้ FTK ยังมีอยู่แต่ก็รอดมาได้
ใช่ครับ
สวัสดีครับคุณผู้นำพาเหล่าร้อยศูนย์ขึ้นมาคุณชื่ออะไร
เชตาครับ
ร้อยศูนย์โอเคตั้งร้อยศูนย์มาเจอกับ
นี่ครับกล้องครับ
เฮ้ยไอ้
อีกแล้ว
อันนี้น่าคุ้น
แดงนี่หว่า
อีกแล้ว
กล้องไรเท
ไรเทก่อนจะโดน
อันนี้ครั้งที่เท่าไหร่นะ
อันที่สี่ สี่สัปดาห์แล้ว
กล้องไรเทเลยกล้องแดงกันแน่
ก่อนที่จะโดน
มาดูกันว่าวันนี้ผลจะออกมายังไงนะครับ
แบลิส
พูดดีมีร้อนนะ
ตอนนี้
มีร้อนถ้ามีร้อน
มีแล้วนะครับ
เคยได้ใช้
มาตอนนี้ FD 11 100ก็ออกมาแล้วใครที่สนใจก็สามารถซื้อได้ทั้งช่องทางออนไลน์และหน้าร้านเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับ
อืม
มีเคาน์เตอร์ไหมครับ
แล้วก็
โอ้ย
สำหรับอนาคตนะครับเดือนหน้าเดือนธันวาคมก็จะมี BFORP 02 มี สุมังกรสุริยันมีดาบเลวันทินแล้วก็มี
จอมโจรมายา
ดาโกรอเยลไม่มี
ไม่
เฮ้ย
รอเยลไม่มีรอเยล
ผมมีร้อนนะมีไบโอแลบด้วยอยู่ที่บ้านไม่ได้ใส่
โอเคไป
แต่ มีครับเอาก็ถามว่ามีไหมผมมี
อ๋อ
แต่ไม่ได้เอามานะ
นะครับแต่พี่ไม่ได้เอามา
ตอบตรง
เอายัง
กี่เดี๋ยวนะ
ชอบสีอะไร
โอ้กองหนา
สีดำครับ
กองหนา
เอาไป
ในดำวะในดำวะ
ไร้สาระ
เอาไป
อ้าว
เอ้ ย
โอ้นี่ตาเริ่ม
เริ่ม
อ้
รัวๆเลย
ก่อนทั้งวันวันนี้
าว
เอ้ย
ไอ้นี่ก็เริ่มหลังตลอด
ไอ้นี่ก็เริ่มหลังตลอด
เฮ้ยถือว่าเข้าล็อกไง ถือว่าเข้าล็อก
ตามกิมมิค
ดูสิ อะไรวะ
ไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนด้วย
เอ้ยไม่เปลี่ยนด้วยไม่เปลี่ยนด้วยบ้าบอ
บ้าบอ
โหดจังอะ
บ้าบอเชิญจัว
เก่งจังอะ ตึงจังอะ
เยอะจัง
เฮ้ย
มี7ใบได้ไง
โกงอะเราอะ
มุกอะไรวะ
ผมเจอ7อ่ะผมแดงเลยปะ
ชาจัว
อยากแดงไหมนะนับผิดดิ
กูให้ม่วง
โอ้
ผมจั่ว8อ่ะแต่ไม่มีใครเห็นหรอก
เยอะจัง เยอะจังเยอะจัง
ไม่เห็นเลย
ไปเลย 7อันนี้ไลน์เนาะ
ไหนบอกว่าครั้งนี้เอาจริงแล้วไง
บอกเอาจริงเดี๋ยวก็ได้แดง
อันนี้ 1 AP ชาร์จ 2
เดี๋ยวครั้งนี้ไม่มีครั้งที่ห้า
เปิดเกต
อยากให้มีครั้งที่ห้า
หยิบ
อะไรก็ได้
อะไรก็ได้ถ้าเป็น100
ถ้าไม่ใช่เหรอครับ
ก็อยู่ตรงนั้นต่อไปไม่ต้องไปไหนหรอก
จบยังไง
ใจเย็นๆเพิ่งเปิดเกม ยังไม่จบแล้ว
อะไร
กำลังไล่ลำ
ตัดเวทอะไร
พูดอีต้าเพราะว่าผ่าน
มาพงมาผ่าน
เฮ้ย
7 1เสิร์ชยามี2ใบ
เกตยัง เกตอ๋อเก็บเจ็บนี่ใช่ไหมโอเค
หนึ่งแล้วครับ เฮ้ยอะไรอะ
เอ้ยอะไรวะ
ผมนึกว่ามันจ่ายหนึ่งเกตจำผิดไป
เราจำถูกบ้างไหม
กลับ
ไม่เคยเล่นเลยในนี้ไม่เคยเล่น
ให้มันลิงก์แอคแท็กก็ได้
ขี้โม้จัด
ไม่เคยเจอ
จริงเปล่า
จริงเนี่ยครั้งแรกเนี่ย เจอแต่อะไรไม่รู้เจอแต่มิต้า
สองใบนี้ หยิบยามิเกโดชื่อต่าง2ใบถ้าหยิบ2ทิ้ง1ไปเลย
โอ้ยกองมันเยอะจังวะ
มิคาซึจิ
ทำความไม่เอา
หยิบใช้สองต่ำกว่าเรา
ฮะ
ไม่ เกโดหยิบอะไรไอ้นั่นหยิบเกโดอะไรก็ได้คนละใบครับเด็กๆคนละใบครับ
<laughs> โอ้ย
ตกใจตกใจ
เด็กๆคุณ
ตกใจตกใจ
ตกใจตกใจ
จำเลิกจำใบไอ้นั่นกันดิใบใหม่กันดิเป็นอะไรกัน
ใบเบียวอะ
หัวใจจะวาย
ยังไม่โดนอะไรก็ได้
ใบเบียวอะ
ใจเย็นนะ
เกือบแล้วเกือบแล้ว
เกิดแล้วครับเมื่อกี้คอมเมนต์อะไรละไม่ใช่
รันไปไหนก่อน
วิ่งอ่ะโอ้วิ่งหนี
เกต
ครับ
จั่วสอง
ครับ
สลับ
จุดหนึ่ง จุดสอง
จะกินไปนะ จะกินไปนะ
ยัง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 
ขออนุญาต
คำถามมากมายในใจ
ว่าไงจ๊ะ
เฮ้ยให้ดูมือด้วย
ไม่อยากเล่นจริงนะ
ให้ดูดอกให้ดูดอก
อ่า
แต่ยิงนะ เอาไปยิง ไปคน
เก็บ100ใบหนึ่งกับใต้กอง
ครับ
แล้วก็ถ้า ชาร์จจั่วก่อนแล้วก็ถ้าบนสนามมียามิเกโดไข่ความเสียหายไม่โดนลด
ครับ แค่นี้
ใช่ แค่นั้นแหละ
แค่นี้เองโอ้
หรือจะให้ทะลุพรเทพอ่ะ
เอาอะไรเยอะแยะ เอาอะไรเยอะแยะ
แค่นี้เกแค่นี้เองโอ้
จริง เหลือห้า
ไปตีเลยนะจบจบ
ต้องมาแล้วเปล่า
ปวดเลยศูนย์คิ
ไม่มีมาแล้ว
อันนี้ทันได้ไหมเลย
อะไรนะ
ทันได้ไหม
ยาเด้งเลือด
โอเค
ลด action ให้ครับ
ผมครับ
น่ารักที่สุดเลย
ขอบคุณครับ
อันนี้ทันได้ไหมเลย
จุ๊บมั่วอะไรนะ
ไม่มีทันได้ไหมใช่ไหมตัวนี้
อะไรนะ มี
มี
ไล่เวทยิงหนึ่ง
โอเคหนึ่งเทิร์น
ทิ้งมือหนึ่งไป
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ลองนี่ลองนี่อยากรู้ก็ลอง
บังคับไหมไม่บังคับนี่หว่านะไม่เอาไม่ทิ้งรักมือตอนนี้อยู่
อุ้ย
นี่ กระชากเราไปเลย
กาชาลาบรัต
ร่างแรก
ร่างแรกด้วย
ร่างเก่าด้วย
ร่างเก่ามาก
แบทเดิลเลย
มาเลยเดอร์
หนึ่งแปะ
เหลือเท่าเดิม เทค
อะไรเอ่ย
ไฟนอลทำอะไรไหม
เข้าไปนอกแล้ว
เอาเลย
กระโดดลงหลุมก่อน
โอ้ได้เอาไม่ใช่
เอาเลยจ้า
เออทำไมมันไม่มีโอเวอร์ได
กายล่าง
โอ้พี่อยู่คนละภาค
ไข่ไงโอเวอร์ได
มาแล้ว กายล่าง
เฮ้ยโชว์นี้ดีกว่าโชว์นี้ดีกว่า
แล้ว กายล่างกายล่างเอ้ยไอ้สูตรหน้านี่
ไอ้แก้ว แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แล้วประเด็นคือ
ครึ่งท่อน
ครึ่งบนครึ่งล่างไม่เหมือนกัน
ตัวขาด
ใช่อย่างงี้มาทุกรอบเลย ครึ่งท่อนครึ่งท่อน
ตอนแรกนึกว่าตกเกตแล้วเขาตั้งใจอะไรอย่างเงี้ย
สามเกต
ปึ๊บ
ครึ่งท่อนครับเท่าที่ฉันมี
ไปดีเทพ
เอาว่า
อาแปลก
แล้วก็กระโดด
อันล่างสวยจัง
เอาไปรีมูฟนะ
ชื่อเทค ทำงานอ๋อไม่ได้ใช้แบบนี้นี่หว่าเธอนี้ ไล่เวทไล่เวทไล่เวท อาซาลาโบลัส
เอ้ย
จัวคิวไลท์หนึ่ง
เจ็บนะเนี่ย
เจ็บอะไรเจ็บอะไร
พันเลย
ใจมือไหมมือเกินไหม
หก
จัว
เรามี reaction เหรอ
จูผมรีให้ครับ
ยิง
เราก็ฟิกฟังเขียวเพิ่มอีกหนึ่ง
จัว
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
กดลบความเขียวแล้วหนึ่งนะ
ต้องมึงอ่ะ
เออ
บูชาชิวจัว
ชาร์จสองฮิวสองจัวสอง
มา โอเคเอาเลยฮิวสองเนาะ
ใช่แล้วก็จั่วอีกแล้วก็ฮิวจั่วใช่ปะเฮ้ย แล้วก็จั่วอีกหนึ่ง
เอาแล้วก็จั่วหนึ่งโอเคมาไล่เวท ติดวันเพอร์เทิร์น
อะไร
ติดวันเพอร์เทิร์นยิงหนึ่ง
ทิ้งท้ายสอง
มอเตอร์สาม
อ่ะทำอะไรครับ
อ๋อสูงกว่าโอเค
ยิงหนึ่ง
จริงนะครับแปะแปะ
กาซาลาโบลัสเห็นยิงยิงยิงหนึ่ง
แปะ
จั่วหนึ่ง ยิงหนึ่ง
แปะ
หมดแล้วใช่ไหมไอพวกเสียตัว
หมดแล้วหมดแล้วหมด แล้วเมื่อกี้เด้งเลือดปะ
เด้ง
อ่ะไปอีกหนึ่ง
โอเคหมดนะ
หมดแล้วหมดแล้ว
เริ่มหลอนแล้วเริ่มหลอน
บัดดี้คอ
ทำอะไรก็ผิด
โอเค
ยิงเหรอ
ยิงเปล่า
ไม่มี
เคาน์เตอร์
เตอร์ทำลาย ลงหลุมจัวสอง
ใช่แล้วจ้า
เอาเลย
1ได้ถึง4
โอเค
โดนแบน
ไปแล้วล่ะ
ไม่โดนแบน
จบให้2ใบ
โอเค
จำภาพนั้นไว้นะ
เดี๋ยวมันจะไม่มีความรู้สึกนี้แล้ว
เฮ้ย
ก็ต้องฟาร์มเองละ
ลืมหน้ามันไป
ยาฮู
ถูกเกินตัดมือเลยนะ
ยา
ให้แดงครับ
จั่ว4
โอเค
ไอ้เป้
เจ็บสอง
อะไรปะ
เอาเลยเอาเลย
ตัวหนึ่งสอง
มีเด็กหน้าร้านเล่น
ไม่ชอบเลยว่ะ
จั่วสี่เลยวะ
ทำไมเป็นสี่วะ
เนี่ย
หนึ่ง
สาม
สาม
สี่
มันเป็นซี
ไม่ก็เทคจากดอกไหมอ่ะ
ไม่
ไม่มันลงดอกไปแล้วมันเลยติด
แล้วก็ติดใช่ไหม
ไม่เวิร์ใช่
ผมไปหาข้อมูลมาแล้วครับ
อย่างน้อยคุณก็ศึกษามาเพิ่ม
ทำอะไรไหมครับ
มีเทคอะไรอ่ะ
นี่
เทคอะไรอ่ะ
ต่อไปดีไง
ฮะ
เปิด5นี่
อ๋อเอาเลยเห็นมันลงหลุมไปแล้วก็เลยงง
อะไรกันนะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลยวัยรุ่น
คุณจะเอ๊ะเองเดียวเลยเหรอ
ใช่ผมจะเอง
เพราะว่ามันนับเราเองเป็นนับมีเป็น3แล้วไง
ใช่เปล่า
ตัวเองเป็น1เป็น4
ใช่ใช่เพราะว่ามันอะลงหลุม
เพราะมันลงก่อน
ใช่มันลงหลุมก่อน
ไม่รู้ตามไม่รู้
ให้คอมเมนต์รันเองใช่ไหม
คอมเมนต์รันเองเลย
เดี๋ยวก็มีคนมาตอบเองแหละครับ
คนนั้นชื่อว่า
คอมเมนต์
คำตอบไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อยากรู้เลยผม
มาล่าดีกว่า
เฮ้ยอะไรกันนะ
เอเดน
อะไรไหม
เอาเลย
เดี๋ยว4 6ไล่
โอเค
ชาร์จฮิวหยิบนี่
โอเค โอเค
ตัวหนึ่ง
เอาเลย
ว้าว
ไล่ต่อ
โอเค
ไม่รู้เรื่องเลย
โม3ทำอะไรไหม
สี่เอาเลยสี่
ครบอยู่แล้วขาดแค่หนึ่ง
ขี่โมซะด้วย
คิโมจิ
2
จริงหรือเปล่า
ครบที่4แล้ว
มองมองรออะไรอ่ะ
เออครบแล้วนะ
2 2 2
แล้วก็ไล่แต่งตั้ง
นับไหมครับนับไหมครับ
เอาเลยเอาเลย
น้ำอะไรครับน้ำอะไร
เฮ้ยอ้าว
หมูมาเอา
เอาเลย
แบบ
สี่
พี่ก็โชว์แล้วก็เก็บ
โชว์เฉยขี้โชว์ได้เหรอ
โชว์โชว์
ได้เลยไปเก็บ
โอเค
ปึ๊บเก็บหมด
อ๋อ
เอาแล้วโบขึ้นมือ
เอาไงดีเอาไงดี
เหลือสาม
อุ้ยมี conductor ด้วย ผมเห็นมี conductor อยู่เมื่อกี้ 3 action นะ
โอเค
อะไรไหม
เอาเลย เป็นแท็ก
แบท
ข้าง
เอาเลย
บักแมน
โอเคโอเวอร์
ที่มือก่อน
โอเวอร์ไดรฟ์
โอเวอร์โดส
เลย
ทำอะไรไหม
เอาเลย
เกินขนาด
ฮะ โอ้
คอมอน
ไม่ให้ขอไม่ให้ขอ
ขอแล้วขอแล้ว
ระหว่าง turn ห้ามขอนะ
โอเค
ปึ๊บปึ๊บ เฮ้ยอะไรวะ
รู้แล้ว เหลือ1 AP
สภาพ
ขอเช็คหน่อยแล้วกันเคาน์เตอร์
ทำไรจ๊ะ
โดด
อุ้ย
โดดแกโร
อืม
ก็
โอเค ไม่ต้องจ่ายจ่ายอันนี้ อันนี้
อะไรอ๋อ
จิ้มนี่
ครบแล้วไม่ใช่เหรอ3ตัวมันขอไม่ได้1 2 3
โอเค เออว่ะ ลืมนับ โอเค Mistake of Heart คุณเรียกผิด
อีกชื่อหนึ่ง
คุณเรียกผิด
อีกชื่อหนึ่งคือ Royal T
คุณเรียกผิดนะ เจแล้วอามา
โอเค
คอไม่ได้ต้องจ่ายคอไป
จ่ายแล้วเมื่อกี้
คอไม่ได้นะ
ไม่ได้ก็ได้
ต้องจ่ายปะ
ไม่ต้อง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 
คืนไป
no counter
ยิงหนึ่ง
จาก
ตีไม่ลิง
ตีไม่ลิง เอื้อโมห้าต่อผมเคาน์เตอร์ไม่ได้ใช่ไหม
ชานอกรีดร้อยนี่มาตาย
ยิงสอง
อ๋อแต่ว่าเวทเซตได้ใช่ไหมโอเค เอื้อยิงสอง
ลุก เจ็บหนึ่ง
เอื้อแล้วก็ยิงอีกหนึ่งแล้วก็ skill นี่
ไม่เมื่อกี้ก็เนี่ยเจ็บจากนี้แล้ว
เจ็บแล้วใช่ไหมอันนี้ skill เวลาเห็นเจ็บชาร์จฮิวจั่ว จุ๊บ จั่วแล้วก็โมยห้า หนึ่งสองสามสี่ห้า
ยิงสองยิงสอง
แปะแปะ
โอ้เขามีฮิวสวนนี่
ใช่
อ่ะตี
ถามเลยนะครับกองกี่ใบนะเนี่ย
70
68
เจ็บแล้วนะ
ไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะเจ็บหนึ่งใช่ไหมโมห้า เคาน์เตอร์ไม่ได้อยู่แล้ว
ยาฮู
สองสามสี่ห้า
ยิงสอง
เอื้อเอื้อ
แปะ
เหลือห้าแล้ว
ห้ามขอนะ
ขอไม่ได้
ร้อยที
ห้ามขอห้ามขอห้ามขอ
รอไปครึ่งแล้วนะ
ครึ่งหนึ่งเว้ยมันเยอะอะไรทีไม่ใช่
ไล่ฮิวสาม
ฮิวสามเอาแค่ฮิวใช่ไหม
บัตตี้ไฟและกิจกัด
อ๋อหมด
ทำได้ไหม
เข้าเลย ไม่มีอะไร
ฮิวสวนนะ
ใช่ ใจร้ายใจดำ
ทำไมต่อ
ลิงก์กลาง
ตัดเฟส
โอเค
ยิงหนึ่ง
แปะ
แล้วก็ตัดเฟส
ยิงหนึ่งจาก
จากโลก
ยกโล่
โอเค
โล่มันยิงหนึ่ง
จากไหมครับจากไหมครับเกโรชิวอะ
เกโช
มือเก้าใบ
โอเค อ๋อนี่คือจบเธอแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่แป๊บนึงคิดก่อน
โอเคโอเค
ขัดมือ
เฮ้ยอันนี้แบบนี้ก็สวยดีนะ
<laughs> ชอบซะงั้น
ชอบดังนั้น
ผ่านเลย
ทันเลย
มันดูแปลกๆไงก็ไม่รู้
จั่ว ชาจัวนี่
เมน
พี่โลก
ไม่มีเอาเลย
พลังงานบางอย่าง
เรียบร้อย
ใส่ก่อนเลยอะ
เรียบร้อยพลังงานบางอย่าง
ใส่ก่อนเลย
แปลกละ
ใส่ก่อนเลย
ใส่ไอเทมนะ
ทำอะไรไหม
โอ้ไรกะ
ไม่ทำไม่ทำ ไอเทมกันยิงใช่ไหม
ใช่
ตีข้ามไหม
ตีข้าม มีกันตายอยู่แล้วไม่ต้องกลัว ได้เว้ย
ใครมีครับ
เนี่ย กันตายทั้งกี่ใบ2 3ดูก่อน
ผมอาจจะไม่ใส่ก็ได้
ขอดูประชากรก่อน
พี่เป็นคนยังไงไม่ใส่
พี่จะไปเอฟหรือเปล่า
ผมเอฟไม่เป็น
ทำอะไรไหม บูชา
บูชา
เอาเลย
เชื่อคิวจู
ไอ้นี่เมื่อไลเวทใช่ไหม
ตัวไหนไลเวทก็ตอนนี้จะเป็นไลเวทเจ็บ2เจ็บ4
อืม
นี่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
เจ็บจังเลย
ลองดิ
ลองดู
อย่าอย่าอย่า เมื่อไล่เวทจะเจ็บสี่
ทำอะไรไหม
โอ้ยฟอยด้วย
เก็บหลุม2
ตัวเลย
ไม่บอก1
ขอบคุณครับ
เก็บอะไรก็ได้เนี่ย เก็บ2ใบนี้ก็ สงสัย
ใส่
อ่านเก็บอะไรก็ได้
อ๋อเป็นสนับ
เดี๋ยวมาเก็บ
อันนี้เล่นจากมือนะเฮ้ยลดไปยังวะ
ผมลดให้เรียบร้อยแล้ว
โอเคขอบคุณครับ
สตาฟเราน่ารัก
อุ้ย
จริง
คือจังเลยอะ
รีมูฟอันนี้ใส่เทพใส่แล้ว ไม่เป็นไร
ผมจะใส่อ่ะ
ให้จะใส่อีกทำไมอ่ะจะใส่ทำไม
อ๋อ
มีอะไรน่าเล่นในหลุม นี่ หนึ่งนี่สอง
อันนี้มี triple ไหม
ไหนอะใช่มี triple attack
ยังไม่โดนเนี่ยโอเค โอ้ย ตีเยอะจังอ่ะ
เอาอันนี้มาก่อนเลยอย่างแรกอะ ลงทำอะไรไหม
เชิญครับ
ขุดหนึ่งใบ
นี่เก็บ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใบที่เด็กๆหากันนะครับ
ติด 100
เด็กๆชอบ
เด็กๆชอบ
บอกอะไรวะ
เฮ้ยใครมาวะ
ภู
ไอ้คุยแก้วอะ
ใช่
ทักไม่เลิกเลย ใช่กูดูคอมเมนต์มาร้านได้แล้วเลิกทัก
มาร้านได้แล้วเลิกทักด้วย
ตึ๊ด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 ตอนนี้มือเก้ามือเก้าขุดอะไรได้อะตอนนี้ ต้องตีให้มันยากที่สุด
ขุด ขุดเธอขึ้นมา
ไปได้ ไงวะ โลโลจะโดนนั่น อีกตัว
อืม
ปึ๊บ
ขุดใบ
อืม
ไปนี้
ได้นะพี่ได้
อ๋อไม่ได้ไม่ได้ขุดไม่ได้ขุดขอโทษครับแต่ว่าลงได้ลงได้
น้องๆนะครับก็อย่าลืมไปดู banlist กันนะครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเริ่มใช้วันที่ 12 นะครับ banlist ใหม่
3 4 5 5ถ้าลงตัวนี้
ใช่ครับนี่จะเป็นอาทิตย์สุดท้ายที่ได้เห็นลายเทแต่ที่นั่นก็เห็นอยู่ดีอะผมเข้ามาอีก
จริง
น่าจะมี
จริงจริงจริง
พ่อของจิบบี้แพนด้าก็ได้นะ
เฮ้ย เฮ้ย
ตัวนั้นอะ
เฮ้ยตอบไอ้ภูนี่เลิกทักนี่
ชาร์จสอง
ครับ
บล็อกเลย
ดูหน่อยสิ
บล็อกแม่งนะ
เปิดกูด
ภูทักไม่เลิกเลย
เปิดกูด
หยิบหนึ่งใบขึ้นมือ
โทรศัพท์ใครอะ
นะ
ริฟเฟอร์
สำหรับฟิเฟอร์ครับ
โทรศัพท์ของริฟเฟอร์
โจสาม
ครับ เอาเลยครับ
อีกใบ
ครับ
ตึ๊บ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  ใส่ข้างใน
อ๋อโอเค
มือเก้า ทับทับไปไหม
การทำลายไหมตอนนี้
อะไรนะ
ตัวนี้มีตอนไหนการทำลายบ้าง
ตัวไหนมีการทำลายบ้าง ไม่มีเลยปะเออไม่ตอนนี้ไม่มี
โอเคโอเคโอเค อุ้ยไอ้นั่นเมื่อจั่ว
ใช่ ไม่ได้ขุดอ่ะตอนนี้เอามีนี่ กับไข่ โอเคเข้าโซนเลย เจอ monster 103ใบเอ้ยไซส์3หนึ่งใบทำอะไรไหม ยัด
เรียกสามใบเลย
มาจั่ว
<laughs> นึกครับ
battle เลยเทคทำอะไรไหม
แบทยังไงอ่ะ
เทคคือ
โดดจากหลุม
โดดคู่ลงมา
ใช่อย่างนี้ แล้วก็
อืม
แค่นั้นแหละมันแค่โดดลงมาเป็นคู่แล้วก็จะได้
เป็นหนึ่ง
buddy gift
คิดกัน
เอากาชาลงหลุมด้วย
ใช่
เคาน์เตอร์ battle ใช่ไหม
battle แล้ว battle แล้ว
อุ๊ย
จะเอ
ใจ
นี่เป็นนี่
โอเคก็จะเป็นนี่ลงกลาง
ใช่
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ปึ๊บ ชาลงหลุม อันนี้ buddy call นะ buddy gift
อืม
หืม หยิบของ
ไว้ นี่ก็มีเลือดได้
หยิบอะไรนะ โอ้ยหยิบอะไรนะ
ปึ้ง
มีเพนไหม เพน
มีตอนนี้มีเพน2ขีด ตอนนี้ทุกตัวบนสนามบวก power พันตามดรอป
เคาน์เตอร์
เอาเลย
เปิดหา รอบเดียว หรือว่า
อะไรอะ
ตีกี่รอบ
ตีรอบเดียวตัวนี้ตีรอบเดียว เฮ้ยเมื่อกี้ทันเดอร์ไมล์ลงโจหนึ่ง
ไม่ได้พี่เพื่อนเรา
อุ้ย
นี่ก็ turn พี่ไม่ใช่เหรอวะ
เอาเออ
เอ้ย โทษครับผมเมา
โอเคโอเค
กำลังจะอึ้งเลยว่าอุ้ยทำไมเก่งจัง
เมาแล้ว โทษโทษโทษ
คิดอยู่
โอเค
วันนี้สองรอบนะไอ้ใบนั้นอะเมา ไม่นั่นละจัดไม่เมาเลยวะจัดเมาแล้ว
จัดเมาเลยวะ
ต่อยแม่ง
ขอโทษครับขอโทษครับ
อย่าดูอย่าดู
อย่าพลาดนะมึงอะ เปลืองอะ ไม่อยากโดนเพน กลายเป็นไซส์ส่วน
โอเค
สองเกต
สองเกตไม่มีอะไร โอเค
ลุกก่อนตี มีเพนไหม
ตัวนี้ไม่มีตัวนี้ไม่มีโอเค
เข้ามา
อุ้ย
คือไม่ทำอะไร
ไม่ทำ
1 2 3
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
เอาเด่นชุบได้อันตีนี่ก่อนแล้วกันน่ารำคาญ ปึ้งในลุกมีดับเบิล ปึ้ง ปึ้ง
เอาดีเท่าไหร่1 ล้าน
ล้านหนึ่ง เป็นล้านเหลือพี่
เป็นล้านเลยเหรอ การทำลายไหม
อะไรอ่ะ การมัน
ไอ้พวกนี้
การตอนนี้อันนี้เคอร์ฟทั้งบอร์ด
ใน turn ไหมหรือว่า
ใน turn เอ้ยใน Battle Phase
แค่ใน battle
ใช่
1 ล้าน1 ล้าน
ยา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 
นึกว่าจะห่วง
ก็เอาไปเถอะ
หายไปแล้ว
ถ้าพี่อยากได้พี่ก็เอาไป
ถ้าไม่ห่วงก็หาย
กาซาดีไหมวะ กาชาระเบิดดีไหม
<laughs>
หืม
ปึ๊บเปล่า
ดูไปดูมาเริ่มมึนแล้ว
5 ใบเคาน์เตอร์
มึนเฉย
อะไรวะ แต่นี่มันจั่วเลยนะ ไม่ให้จั่วเหรอ
ไม่ให้ไป
เออไม่ให้จั่วดีกว่า จบเถอะจริง ผ่าน
อืม
หลุมก่อน มือ
1 2 3 4 5 6 7
8 ลอด
8 ใบโอเคเอาเลย
โอ้ นี่คือสาเหตุทำไมเขาไม่ห่วง
ขออนุญาตครับ
ใช่ครับ
ผมไม่เล่นแล้วไรเท
ไม่ร้อนแล้ว
วิ่งไปร้อน
ล้อที่ผมเลี้ยงไว้
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
ร้อนที่ผมเลี้ยงไว้
จั่ว จั่ว
ลงมอนลงมอน
อะไรไหม
ใครวะเว้ย ขอดูประชากรก่อน ประชากรในร้าน นี่
เป็นล้านเลยเหรอพี่
ร้านอะไรครับ
การ์ตูนพี่ผม
ร้านการ์ตูนพี่พงษ์
อันนี้ใช้ได้
สาขาหนึ่ง
เฮ้ยแต่มีใบนั้นน่ะมันมีใบนั้นน่ะไม่ชอบเลยอ่ะ ยังไม่ทำอะไรแล้วกัน
เคาน์เตอร์
เคาน์เตอร์ 2.3.4 กาซาไหม กาซาไหมหรือว่า ในนั้นเลย กาซากับไอ้นั่นกาซาก็ได้
กาซา ว้าวไม่ทำนะ
คิวจั่ว
โอเคทำไปแล้วนี่หว่า
ก็ทำไปแล้ว
จั่วสอง
สอง
เลือกที่จะไม่ บอก
จั่วใช่ไหม จะจั่วใช่ไหม
จุดหนึ่ง
โอเคทันเดอร์ไมล์
เท่าไหร่บ้าง
เยอะ
เอาทีละรอบทีละรอบ
ตึ๊บตึ๊บมีอันนี้ยิงสอง
สองจาก
เพราะจั่วสองมันยิงทีละหนึ่ง
ใช่ใช่ไหม
ใช่
โอเค
จั่วการ์ดสองอันอันนี้ยิงสอง กาซาโลวรัสหนึ่งกาซาโบลัสสอง
อื้อหือ
จั่ว
เหลืออะไรบ้าง
เช็คโดนยิงฮิวชาร์จจั่ว
เหลืออะไรบ้าง
ลบก่อนลบก่อนตอนนี้ขอลบก่อนหนึ่งสอง นี่ออนยังไม่ไล่เวท สอง สามอันนี้ติดตลอดการอันนี้ติดตลอดการ มีแค่นี้ที่ออกไป
เสียว
กาซาสองใบ
จั่วสามทิ้งสอง
มันยังเอาอีก
ถูกแคป เปลี่ยนไหม
ที่เดินทำได้มาไปเลือดหายไปเท่าไหร่นะ6หน่วย
อันนี้ไล่เวทใช่ไหม
ครับ
ไล่เวทจะโดนแค่สอง
มามามา
คิดก่อนคิดก่อนคิดก่อนใจเย็น
อยากโดน
บ้าเลย
มา
คิดก่อน
ผมกำลังจะโดนยิงตาย
ช็อตไม่เลิกอะ
แน่จริงก็พากูสิ
แน่จริงก็พากูสิ
ใครวะตอนเนี้ย
น่าจะ overdose แล้วล่ะ
นี่ไง
overdose
โดนช็อตเยอะเกิน
โอ้ย หรือไม่ให้ผมไล่ก็ได้นะ ผมก็กำเอาเขาขึ้นมือ
เมื่อมีใบอะไรแบบนั้นด้วยเหรอ มีแบบนั้นด้วยเหรอ
แบบว่าย้อนเลย ทำอะไรไหม
เครียดว่ะ
ลดไปยัง
ลด AP ไปยัง
รอบแรกหนึ่งและลงหนึ่งโอเค ถือว่า
ให้ลดอีกเหรอ
เอาแล้ว
กดทำไม่ได้ ไม่ทำอะไรไม่ทำอะไรโอเค
โจสามสอง ทิ้งสอง
โอเค
ไม่หาหรอกปัจจุบัน
เมื่อกี้ยิงยัง จั่วไปเท่าไหร่นะเมื่อกี้
จั่วสาม
จั่วสามเป็นยิงหก
หกจาก
ปึ๊บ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 
ไลเวทอะ
ลายเวทยิงสอง
อ้าวแล้วล่ะ
ไลเวทยิงอีกสอง
ใช่มีสองใบ
ขึ้นทีละหนึ่ง
เออแต่มันจะยิงทีละหนึ่งนะไม่ได้ยิงรวดเดียว อ่ะใบแรกก่อน
ไปไข่
เดี๋ยวนะ ย้อนได้ปะ
เฮ้ยย้อนอะไรเรา
เทคอะไรอะ
ย้อนตอน ขึ้นยิงไอ้ตัวนี้เลยอะ
โอ้ยตอนทันไม้ตั้งแต่
ไม่เอาเดี๋ยว
เฮ้ยให้นะให้นะเอาดิ
มัน
ให้ เอาดิ ให้
โดนโก้มันค้ำคอโดน
เขา
อีโก้มันค้ำคอ
ยูโคมันคำคออ่ะ
โดนยิงหนักเลย
เสียสติแล้ว
พี่ชายขาดสติ
โอเคโอเคทีละหนึ่งใช่ไหม
ใช่ใช่
ไป
ยังไง
ปาสิ
โอ้ยหลุดมือหลุดมือ
ยอมโดนใบแดง
ปาสิพอเทพยิง
ตายเลยก็ได้อะ
โอเค
โอเค
มีอะไรกัน
มีพรเทพ
จะยิงตัวนี้ตอนแรก
อ๋อ
แต่คิดว่าน่าจะมีจริงด้วยเออ
โอ้ยเนี่ยใบเบต้าที่บุรี มีใคร
เฮ้ยไม่โดนมันเชน1-2นะ มันหมดเชนแค่สอง
อ๋อตายอยู่ดิ เอ๊ะไม่ได้ยังไม่ได้กด overturn ไง turn นี้
ทันเดอร์ไม้
โอ้ย
เกินปีมุ้ย
เอ๊ะ
ฟ้าของฉัน ใช่ป่ะ
แน่จริง
แน่จริงก็ผ่ากูสิ
เราบ้าเลยอะยิงหกอะรืด
เอาคีต้าใส่ได้กี่ใบแล้วเนี่ย
68
68
ใช่
เต้ไมเกียนมีเนี่ย
นี่ขนาด68ใบนะ
ผ่าไหม
ฮะ
ผ่าไหม
กว่าจะแตกเสร็จ
เขาเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
ใช่ครับ
เดี๋ยวไว้โอกาสหน้า
ไว้โอกาสหน้าครับไว้โอกาสหน้า
เฮ้ยคราวนี้ขอบคุณนะครับทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ
ครับผม
สินค้าสามารถซื้อได้ที่เดิมนะครับ ที่ลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับเดือนหน้ามีนะวิโวพี02ออก
ใช่
จะมาสู้ได้ไหม
ได้ครับแน่นอน
เราเจอกันครับวันนี้นะครับสวัสดีครับ
ดีครับบ๊ายบาย
เจอครับทุกคนทางไลฟ์บ๊ายบาย
มือเลยนะ